แตงกวา แตงไทย พี่ผักกาด <laughs> เดี๋ยวรอก่อนนะลูกยังมาไม่ครบ พี่ผักกาด นี่เขาคนไปหมดแล้ว พ่อใส่เลย ไทยเคี้ยวดิเป็นไทยอ้าปากดิ <laughs> กินเป็ดเหรอ ไหนแตงกวาอ้าปากดิ อ้าวกินหมี่ แล้วก็อ้าปากดิ แอะ <laughs> โอเค โอเคกินกิน
เหมือนบะหมี่เย็นเลยอ่ะ
เออ อิ่มแล้วเหลือ แค่นี้แหละ
เช็ดมือหน่อย